พระเจ้าบอกชนะตนดีกว่าชนะคนอื่น ชนะคนอื่นเป็นล้านเป็นแสนครั้งก็สู้ชนะตนเพียงครั้งเดียวไม่ได้ เพราะชนะกับคนอื่นก็ไปทำให้คนอื่นเขาเกลียดเรา เป็นศัตรูกับเราใช่ไหม เขาชนะเราเราก็เกลียดเขา เป็นศัตรูกัน แต่ชนะเรานี่ใจสงบ ชนะความอยากขัดขืนคำสั่งได้ใจสงบนิ่งสบาย ไม่ต้องไปมีเรื่องมีราวกับใคร ใครด่าเราอยากจะไปด่ากลับก็อย่าไปด่าอย่าไป อยู่เฉยๆหยุดตอบโต้ เดี๋ยวมึงเมื่อยมึงก็หยุดเองอะ ปล่อยมันปากเปียกปากฉีกด่าไป เราทำตัวเป็นต้นเสาดูสิ ลองไปด่าต้นเสาดูสิ ด่าไปสักพักเดี๋ยวก็ไม่อยากจะด่าเองอะ ถ้าด่าด่าแล้วเขาด่าเราเราด่ากลับเดี๋ยวก็เถียงกันไปเถียงกันมาด่ากันไปด่ากันมามึงกูมึง มันก็ด่ากันไปด่ากันมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาด่าเราเราเฉยๆดู ฝืนเอาชนะความอยากความอยากที่จะไปตอบโต้เขา ความอยากที่จะไปต่อสู้กับเขา เอาชนะความอยากตัวนี้ดีกว่าแล้วใจเราจะเย็นใจเราจะสบาย ถ้าเราไปต่อสู้กับเขานี่ใจเราจะร้อน ถ้ายังไม่ได้ชนะเขาจะร้อน พอชนะแล้วก็จะเย็นเดี๋ยวเดียว หายร้อนเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็ร้อนขึ้นมาใหม่ ร้อนเพราะกลัวเขาจะกลับมาเอาชนะเราบ้าง เขาต้องมา ล้างแค้นเราแน่นอนใช่ไหม ถ้าเราไปทำร้ายเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องมาทำร้ายเรา ฉะนั้นเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรพระพุทธเจ้าบอก เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร คือยอมยอมแพ้ คิดอย่างนี้แล้วเราก็จะยอมแพ้ได้เราก็จะอยู่เฉยๆได้ แล้วใจเราจะเย็นจะสบาย เราจะแผ่เมตตาให้เขาได้เอาสาธุอยากจะทำอะไรทำไป เดี๋ยวก็ไปรับกรรมเอง ทำกับเราแล้วเดี๋ยวเขาก็ติดใจไปทำกับคนอื่น เดี๋ยวไปเจอไอ้คนอื่นที่เขาไม่ยอมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฆ่ากันตายเองนี่คือ เรื่องของความอยาก ที่พระเจ้าทรงค้นพบว่า เป็นตัวที่สร้างความทุกข์ให้กับเรา แล้วไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะมาดับความทุกข์อันนี้ได้หยุดความอยากอันนี้ได้ นอกจากสติกับปัญญาสองตัวนี้เท่านั้น ปัญญาก็ให้รู้ว่า นี่แหละความทุกข์ของเราเกิดจากความอยาก ต้องหยุดความอยากให้ได้ และผู้ที่จะหยุดความอยากได้ก็คือสติ ถ้ามีสติพออยากปุ๊บก็หยุดมันได้ ถ้าไม่มีสติก็หยุดมันไม่ได้ ตอนนี้พวกเราไม่มีสติกัน พออยากอะไรปั๊บก็ต้องไปทำตามความอยาก แล้วก็ไม่มีปัญญาด้วย ไม่รู้ว่าการไปทำตามความอยากนี้เป็นการไปหาความทุกข์มาให้กับตัวเอง พอได้มาแล้วทุกข์ไหมล่ะของที่เราได้มา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเป็นบุคคล พอได้มาแล้วต้องมีความทุกข์ตามมาอย่างแน่นอน